สวัสดีครับ ยางทองอะไหล่ยนต์ Auto Service อำเภอชุมพวงจังหวัดนครราชสีมานะจ๊ะอ้าววันนี้มาดู มาสด้า บี ที ห้าสิบ นะ ตัวก่อนโปรนะครับ คันนี้มีปัญหาเรื่องระบบปรับอากาศอีกแล้วนะ อากาศโคตรร้อนนะครับ ร้อนจริงๆ ประเทศไทยร้อนมากนะครับ คันนี้ระบบน็อกเลยนะ คอมแอร์พังทุกอย่างพังหมดนะครับ เละเทะไปหมด เดี๋ยวมาดูกันนะ วันนี้เกี่ยวกับเรื่องระบบปรับอากาศนะครับ จะบอกว่ามันน็อกได้ยังไงสาเหตุอะไรบ้างที่ทำให้ระบบเนี่ยน็อกนะ แล้ววิธีแก้ไขปัญหาเนี่ยจะแก้ยังไง จะต้องเปลี่ยนอะไรบ้าง จะต้องเลือกอะไรยังไง จะต้องระวังในจุดไหนนะครับสำหรับทั้งช่างทั้งผู้ใช้รถนะ ถ้าเกิดว่าอยากรู้กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ติดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะจ๊ะ อ่ะมาดูอาการของคันนี้นะ เริ่มต้นเข้ามาเลยเนี่ย เปิดแอร์ปุ๊บ เสียงดังนะครับ ดังวีดขึ้นมาสนั่นเลย เสียงสายพานนั่นแหละนะ เสียงสายพานมาเลย เหมือนมันมันล็อก มันติดอะไรสักอย่างนะครับ ช่างก็ได้ตรวจสอบแล้วนะ นี่ ตรงนี้นะครับ ตัวนี้ไม่หมุน ไม่หมุนแล้ว ตายนะครับ ติดแกนติดแล้วนะครับ นี่คือเขาเรียกว่าคอมน็อกนะ คอมน็อก คอมล็อกนั่นแหละนะ ที่เขาเรียกกันนะครับ ถ้าของใหม่มันต้องเป็นงี้นี่มือหมุนอย่างงี้ เห็นไหมหมุนสบายๆนะครับ สาเหตุที่มันเกิดอาการอย่างนี้ขึ้นนะ โดยทั่วไปนะครับ โดยทั่วๆไปเลยหนึ่งที่ผมเน้นย้ำก็คือ เวลาที่แอร์ไม่เย็นนะครับ แล้วพอตรวจสอบแล้วระบบรั่วนะ แล้วไม่ได้ซ่อม ไม่ได้รับการซ่อมบำรุงจุดที่มันรั่วนะครับ ในคอมแอร์เนี่ยทุกๆรุ่นนะ มันจะมีเป็นน้ำมันนะครับ น้ำมันคอมเพรสเซอร์ น้ำมันคอมเพรสเซอร์มันจะใสแบบนี้ นี่เห็นไหม อันนี้ออกเหลืองๆหน่อยนะครับ น้ำมันมาจากมากับคอมใหม่นะ มันจะออกใสอย่างนี้นะ ใสๆเลยนะครับ แล้วแต่ว่าเขาจะใช้เป็นน้ำมันเบอร์อะไรนะ อย่างของรุ่นนี้นะ มาสด้า บี ที ห้าสิบ เนี่ยก็จะใช้เป็นตัวนี้ เอ็น ดี Oil แปด นะครับ ของ Denso แท้นะ น้ำมันคอมเนี่ยจะใช้ไม่เหมือนกัน พอเกิดอาการรั่วนะ เกิดอาการรั่วซึมออกไปเนี่ย จุดไหนที่มีน้ำยาแอร์รั่วนะครับ พอน้ำยาแอร์มันรั่วเนี่ย มันก็จะพาเอาพวกน้ำมันคอมเพรสเซอร์เนี่ยออกไปด้วยนะ คอมเพรสเซอร์เนี่ยก็เปรียบเหมือนกับเครื่องยนต์ตัวหนึ่งนะครับ ข้างในอาจจะมีลูกสูบนะ บางรุ่นก็เป็นลูกสูบ บางรุ่นก็เป็นเขาเรียกว่าคอมโรตารี่นะ โรตารี่นะ ไม่ใช่ลอตเตอรี่ โรตารี่ที่เป็นใบพัดนะ พอแกนหมุนเสร็จปุ๊บใบพัดก็จะกางออกจากแกนนะ สร้างแรงดันนะครับ บางรุ่นก็จะเป็นเขาเรียกว่าคอมสกอร์นะ เป็นของรถตระกูล Honda จะเป็นก้นหอยนะ วนๆๆๆสร้างแรงดันนะครับ ก็ว่ากันไป มันก็แตกต่างกันนะ แต่หลักๆก็คือถ้าคอมเพรสเซอร์ ขาดน้ำมัน นะครับ ถ้าปล่อยให้ตู้รั่วแล้วน้ำมันมันออกไปเรื่อยๆเนี่ย จะเกิดอาการที่เรียกว่าคอมเนี่ยน็อกน้ำมันดำนะครับ คอมเหมือนกับเครื่องยนต์เป๊ะเลยถ้าเกิดว่าไม่มีน้ำมันหล่อลื่น นะครับ จะเกิดอาการร้อน นะเกิดอาการเสียดสีกันเองภายใน นะครับทำให้ตัวคอมเพรสเซอร์เนี่ยพังนะสองนะถ้าเกิดว่าตัวแผงคอนเดนเซอร์เนี่ยที่อยู่หน้ารถนะครับตันตันมากตันสาหัสเลยไม่เคยล้างไม่เคยทำความสะอาด นะครับหรือว่าพัดลมฟรีปั๊มหน้ารถหรือว่าหม้อน้ำตันนะครับแผงหม้อน้ำหน้าหม้อน้ำหลังหม้อน้ำตันเนี่ยก็จะทำให้คอมเพรสเซอร์เนี่ยทำงานหนักนะระบายความร้อนไม่ออกนะครับตัวคอมเพรสเซอร์เนี่ยก็จะน็อกได้เหมือนกันนะครับสาเหตุหลักๆก็จะมีอยู่ประมาณนี้แล้วก็ตู้แอร์อีกนะไม่เคยล้างไม่เคยทำความสะอาดเลยก็อาจจะเป็นสาเหตุทำให้ตัวคอมเพรสเซอร์เนี่ยน็อกได้แต่อันนี้คือตู้แอร์เก่าเขานะนี่ก็ถือว่าสภาพใช้ได้นะ แต่ว่าคันนี้ผมทิ้งทิ้งทั้งระบบนี่ อะไรก็จะประมาณนี้นะครับมีพวกสวิตช์ pressure มีสายมาพร้อม ตัวนู้นแผงคอนเดนเซอร์ตัวนี้คอมแท้นะแล้วก็มีวาล์วมีตู้นะถ้าเกิดว่ายกระบบได้อย่างนี้นะแล้วก็ มีน้ำมันเนี่ย แท้ด้วยนะส่วนมากช่างจะไปโดนไปตายก็คือเจอน้ำมันปลอมนะช่วงนี้น้ำมันปลอมระบาดนะระวังระวังดีๆนะครับเพื่อนช่าง น้ำมันปลอมเนี่ยมีเยอะมากนะครับแล้วก็ ตัวน้ำยาแอร์นะน้ำยาแอร์ก็มีหลายเกรดหลายชนิดเอามาดูที่ช่างอามมีหลายราคานะก็พยายามเลือกซื้อที่มันไม่ไม่ถูกมากนะอย่างของผมก็ใช้ดีนิดนึงนะครับราคาก็สูงแต่ว่างานจบจบสวยนะยี่ห้อนี้เบิร์ดนะครับก็เดี๋ยวจะมาให้ดูนะว่าสีของน้ำมันคอมที่อยู่ในระบบเนี่ยตอนที่มันน็อกเนี่ย มันเป็นยังไงสีมันไปถึงไหนแล้วที่เขาเรียกว่าน้ำมันดำน้ำมันดำคอมน็อกเนี่ยมันน็อกยังไงดำยังไงมาเดี๋ยวจะล้างระบบออกมาให้ดูนะครับ อ่าอันนี้ถาดเปล่าๆนะผมเทน้ำมันทิ้งแล้วนี่น้ำมันของเขา น้ำมันติดตัวคอมมาหล่อลื่นผมคว่ำทิ้งหมดนะผมไม่ใช้น้ำมันเดิม เดี๋ยวคอมเพรสเซอร์ตัว ลูกเก่าเนี่ยเดี๋ยวจะคว่ำทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งดูซิว่าน้ำมันมันยังมีไหม ลูกนี้ยังไม่ได้ทำอะไรมันเปิดฝาเฉยๆนะเปิดฝาสูดตัวนี้ออกนี่ ของฟอร์ดบางทีก็รั่วตรงนี้นะนี่ยาง O-ring ตรงนี้ ชอบรั่วเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวจะคว่ำไว้ช่วยหน่อยหนัก คว่ำไว้สักแป๊บหนึ่งมาทีนี้เรามาล้างระบบดูซิเอาท่อ ท่อก่อน อ่าท่อเส้นนี้เส้นเก่านะครับเดี๋ยวลอง ฉีด ตัวนี้เป็นน้ำยาล้างระบบนะ ที่ผมเคยเอาใช้ล้างคันอื่นมันก็ใสนะเดี๋ยวจะบีบให้ดูก่อน ว่ามันสีเป็นยังไง นี่นะ บีบออกมานี่คือสี สีออกเหลืองๆนะ เหลืองหน่อยๆเหมือน เครื่องดื่มชูกำลัง นะมา ทีนี้เรามาล้างช่างอาร์ม เอาช่างอาร์มบีบ เห็นไหม ดำปีเลยนะครับพอ นี่มาขอดู นี่คือระบบที่น็อกเห็นไหมสีน้ำมันเขา ดำแบบ ดำปีอะนะเหมือนน้ำมันเครื่องเก่าเลย นะครับสีนี้มันดำได้ก็เพราะพวกเศษโลหะในคอมเพรสเซอร์นะที่มันสีตัวมันเองนะครับ เกิดจากน้ำมันเนี่ย ขาดนะมีปริมาณน้อยกว่าที่กำหนดนะครับอย่างคันนี้ระบุให้ใช้อยู่หนึ่งร้อยห้าสิบซีซีนะ น้ำมันคอม ออยแปดนะครับ อาจจะพร่องลงไปประมาณสัก ห้าสิบซีซีหนึ่งร้อยซีซีเหลือน้อยมากในระบบ จนทำให้ระบบน็อกนะครับ สาเหตุที่หนึ่ง แล้วก็สาเหตุที่สองนะที่เจอกันบ่อยที่สุดเลยก็คือน้ำมันคอมเพรสเซอร์เนี่ยเป็นของปลอมน้ำมันคอมเพรสเซอร์เป็นของปลอมเนี่ยมันจะไปส่งผลอะไรให้คอมแอร์น็อก นะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังก็คือ พอเราเติมน้ำมันคอมเพรสเซอร์เข้าไปในคอมเสร็จปุ๊บ เวลาเราชาร์จน้ำยาเข้าเนี่ย แทนที่น้ำยาคอมเพรสเซอร์กับตัวน้ำมันหล่อลื่นเนี่ยจะผสมกันเป็นเนื้อเดียวกัน นะครับ จะเข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันได้ดี ตัวเนี้ย พอผสมแล้วนะครับถ้าเป็นน้ำมันปลอมถ้าเป็นน้ำมันปลอมนะพอเราชาร์จน้ำยาเข้าไปเนี่ยมันจะไปผสมรวมกันกลายเป็นกาวนะกาวแบบ เหมือนกาวกาวน้ำอ่ะนะครับพอใช้ไปเรื่อยๆเนี่ยคอมเพรสเซอร์เนี่ยจะมีอาการน็อกแต่ว่าเราก็สังเกตได้ก็คือถ้าตัวน้ำมันที่เราถ่ายออกมาจากคอมเพรสเซอร์เนี่ยเหนียวๆนะเป็นคราบมันๆแบบเหนียวหนึบเลยเนี่ย ก็สันนิษฐานได้ว่ารถยนต์คันนี้เนี่ยอาจจะโดนน้ำมันปลอมมานะครับให้ระวังดีๆนะสำหรับช่างแอร์ นะครับ แต่ถ้าเป็นแกลลอนใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะถ้าเป็น ออยแปดแกลลอนใหญ่เงี้ย ไม่มีปลอมนะหาปลอมยากมากนะมันจะมีแต่ขวดเล็กๆนะครับ นี่ ดูสีนะครับ อันนี้ออกมายัง อันนี้ไม่ออก ออกมานิดนึงนะครับนี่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 มีเศษโลหะด้วยช่างอาร์ม มาตะแคงดิ เห็นไหม มีเศษโลหะด้วย นี่เห็นชัดเลย จับคอมออกดิ นี่เห็นไหม เศษโลหะ นี่ครับ เศษโลหะในคอมเพรสเซอร์ เพราะว่าคอมน็อก นะเดี๋ยวจะลองรื้อคอมเพรสเซอร์ให้ดูนะลูกนี้ว่าข้างในเนี่ยมันเละเทะแค่ไหนแล้ว นะครับ อ่าช่างอาร์มไปเอาเครื่องมือมารื้อรอเลยส่วนวิธีการซ่อมนะวิธีการซ่อมถ้าเกิดว่าระบบมันน็อกน้ำมันดำแล้วเนี่ยนะ ถ้าจะซ่อมให้มันจบ จบแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้ได้ดี perfect เลยหนึ่งนะครับ อุปกรณ์อะไหล่เนี่ยถ้าเกิดว่าเปลี่ยนได้ทั้งหมด จะดีที่สุด นะครับ ทั้งคอยเย็นนะตู้ตัวนี้ ท่อวาล์ว แผงคอนเดนเซอร์ คอมเพรสเซอร์แอร์แล้วก็พวกท่อทางเดินน้ำยาต่างๆเนี่ย ถ้าเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดทั้งระบบได้เนี่ยดีที่สุด perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์ และเลือกใช้ เกรดของอะไหล่เนี่ยต้องเป็นแท้หรือราคารองจากแท้คุณภาพรองจากแท้เท่านั้น อย่าไปใช้จีนนะครับ เห็นบ่อยนะ ไปซื้อคอมเพรสเซอร์มาลูกละเก้าร้อยลูกละพันลูกละ สองพันห้าร้อย เอามาเปลี่ยนสุดท้ายก็ไม่จบนะครับ เสียตังค์สองรอบสามรอบนะ เพราะว่าอยากจะประหยัดเงิน แต่ว่าเรื่องแอร์นะ เรื่องคอมเพรสเซอร์ เรื่องอุปกรณ์อะไหล่แอร์ต่างๆเนี่ยมันประหยัดไม่ได้นะครับ มันไม่จบ ถ้าเกิดว่าเลือกใช้อะไหล่ไม่ดีเนี่ย ยังไงก็ไม่จบนะครับ เสียตังค์สองรอบแน่นอนนะ อย่างต่ำๆเนี่ยสองรอบโดนแน่ๆนะครับ ถ้าเกิดว่าอยากจะให้มันจบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เย็นดีๆ ใช้ยาวๆ ห้าปี สิบ ปีนะ ต้องดูแลรักษาเป็นด้วย แล้วก็ใช้ อะไหล่เนี่ยเป็นอะไหล่อย่างน้อยๆน่ะต้องเป็นของอย่างแพงนะครับ หรือไม่ก็เป็นแท้ไปเลยนะ ไปเบิกในห้างก็ได้นะ ไปเบิกศูนย์ก็ได้นะครับ เนี่ย อะไหล่ผมจะเปลี่ยนทั้งหมดนะ พวกท่อเล็กท่อน้อยนะ สายกลางสายใหญ่เนี่ยคือเปลี่ยนทั้งหมดนะ เปลี่ยนกระทั่งตัวสวิตช์ pressure มันนี่ ตัวนี้ pressure switch นี่นะครับ เห็นไหมเปลี่ยนใหม่หมดนะครับ ไม่ล้าง เพราะว่ายิ่งถ้าเป็นแผงคอนเดนเซอร์เนี่ย คิดดูว่าทางเดินเนี่ยเห็นไหมเล็กๆเล็กมากเนี่ยล้างยังไงก็ไม่หมด ล้างให้ตาย ผมเคยนั่งล้างแล้วนะครับ น้ำยาหมดไปประมาณสองลังอ่ะมันยังไม่ใสให้เลยนะครับ ถ้าคิดจะล้างระบบล้างให้จากน้ำมันดำๆแบบเนี้ยต้องใสต้องใสปิ้งเลยนะครับ ออกมาให้ใสเลย ใสแบบเนี้ยใสกว่านี้นะ อันนี้มันยังออกเหลือง ต้องล้างให้มันใสเป็นแบบน้ำเปล่าเลยนะครับ ล้างให้มันเป็นแบบอย่างเงี้ยออกมาเป็นน้ำใสๆอย่างนี้เลย ถ้าอย่างนั้นอ่ะใช้ได้นะ แต่ว่ามันก็ไม่คุ้ม มันไม่คุ้มที่จะเสี่ยงนะครับ ไม่ใช่ว่าล้างเสร็จปุ๊บติดตั้งเข้าไปสองเดือนเอาน็อกอีกแล้ว อาการคอมแอร์น็อกซ้ำเนี่ยมีให้เห็นบ่อยมากนะครับ อันตรายอันตรายกับเงินในกระเป๋าจริงๆ เดี๋ยวจะเสียอารมณ์นะครับ มาเดี๋ยวจะรื้อคอมแอร์ลูกนี้ให้ดูว่าสภาพภายในเนี่ยมันเป็นยังไงมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ
A few moments later.
อ่ะรื้อเรียบร้อยแล้วนะมาดู คอมแอร์ข้างในหน้าตาเป็นไง นะครับ นี่เห็นไหมเศษโลหะเพียบ นะครับนี่ นี่ เป็นเศษ คือ ตัวคอมแอร์เนี่ย มันขาดน้ำมันเลี้ยงนะครับ นี่เห็นไหม นี่ดูสี นี่ มีแต่เศษโลหะทั้งนั้นนะครับ พัง ผลกระทบมันมีเยอะมากนะถ้าเกิดว่าเกิดอาการแค่แอร์ไม่เย็นนะ แอร์ไม่เย็นเฉยๆเองนี่แหละคือคือจุดที่เริ่มต้นเลยนะครับเริ่มต้นเลยว่าจะทำให้คอมแอร์เนี่ยน็อกนะถ้าเกิดว่ามันรั่วมันปล่อยแล้วไม่ยอมไปซ่อมสักทีนะแล้วก็ฟอร์ดนะอีกจุดหนึ่งที่ชอบรั่วก็คือคอตัวนี้นะครับ คอตัวซีลข้างหน้านี่นะ ซีลข้างในนี้ ชอบรั่วนะครับเพราะว่าตำแหน่งติดตั้งคอมแอร์เนี่ยอยู่ต่ำเกินไปนะครับ นี่ เห็นไหม ปกติแล้วรื้อออกมาเนี่ยข้างในเนี่ยจะต้องไม่มีแบบคราบดำเลยนะ จะต้องสวยๆเลยเนี่ย มีแต่เศษโลหะทั้งนั้นเลยครับข้างใน ในคอม นี่ เนี่ย นะ คร่าวๆนะ อาการน็อกน้ำมันดำนะครับมาก่อนติดตั้งนะดูแผงหม้อน้ำนะครับว่ามีอะไรสกปรกหรือเปล่าเนี่ยเห็นไหม มันมีพวกใบไม้พวกเศษอะไรเยอะแยะก็ล้างนะครับล้างก่อนเพราะว่าไหนๆเราได้รื้อขนาดนี้แล้วนะ
A few moments later.
อ่ะมาดูนะครับผล นี่สตาร์ทไว้สักพักหนึ่งแล้วนะ ลงแปดองศาแล้วกำลังลงเรื่อยๆนะครับกระจกก็ขึ้น ไอนี่ นี่แต่ว่าคันนี้เนี่ยดูแล้วนะต้องดูเรื่องระบบระบายความร้อนเพิ่มเติมด้วยนะครับ ทางหม้อน้ำเนี่ยน่าจะน่าจะมีอาการตันด้วยแหละนะครับพวกหม้อน้ำแล้วก็พัดลมฟรีปั๊มนะ ระบายความร้อนได้ไม่ค่อยดีเนี่ยลมไม่ค่อยออกเลย ลมไม่ค่อยมีนะ ต้องดูตัวนี้ประกอบด้วยจริงๆมันจะต้องลงกว่านี้อีกเยอะนะต้องได้ประมาณสักหกองศาห้าองศาเนี่ยกำลังดีนะครับเพราะว่าเราทำระบบเยอะขนาดนี้มันต้องลงมากกว่านี้อีกนี่ถือว่าแปดองศานี่ผมยังว่าไม่ไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่นะจริงๆมันต้องประมาณสักห้านะกำลังสวยนะครับก็ เกี่ยวกับระบบระบายความร้อนพวกพัดลมฟรีปั๊มต่างๆนะแล้วก็การตันของหม้อน้ำนะครับการหมุนเวียน พวกวาล์วน้ำนะฝาหม้อน้ำก็มีผลทั้งนั้นนะครับมีผลเกี่ยวกับระบบระบายความร้อนแล้วก็ส่งผลไปถึงแอร์ด้วยว่าแอร์เนี่ยจะเย็นหรือไม่เย็นนะครับก็ประมาณนี้นะการบำรุงรักษาแอร์เนี่ยก็อย่ามองข้ามนะครับล้างแอร์ก็ล้างหมั่นล้างปีละครั้งนะครับกรองแอร์เปลี่ยนบ่อยๆแล้วก็ดูดฝุ่นในรถดูดบ่อยๆนะครับเข้า car care บ่อยๆก็ได้นะหรือว่าถ้าว่างๆอยู่บ้าน work from home ไม่ได้ทำงานที่ไหนไม่ได้ออกไปไหนก็เช็ครถนะครับถือว่าได้ออกกำลังกายไปในตัวด้วยนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญที่สุดเลยง่ายที่สุดในการบำรุงรักษาแอร์ก็คือ ก่อนถึงจุดหมายนะครับประมาณสักสิบนาทีนะสิบนาทีห้านาทีเนี่ยเราปิดคอมแอร์ปิดความเย็นนะหยุด คอมเพรสเซอร์ แล้วก็เปิดพัดลมเนี่ยให้สุดเปิดกระจกนะเป็นการไล่เอาพวกความชื้นในตู้แอร์เนี่ยออกนะครับทำให้พวกหยดน้ำเนี่ยมันไม่ไปเกาะนะไม่เป็นเชื้อโรคแบคทีเรียแล้วก็ทำให้ตู้แอร์เนี่ยไม่รั่วไวด้วยนะครับก็ฝากกันไว้ประมาณนี้นะเกี่ยวกับการบำรุงรักษาแอร์รถยนต์นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าคอมน็อกเนี่ยน้ำมันดำเนี่ยจะต้องเปลี่ยนอะไรบ้างประมาณไหนนะก็อยู่ที่งบประมาณนะว่าจะเอาอะไรเกรดไหนเกรดแท้เกรดจีนนะก็ว่ากันไปนะครับโอเคกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดกระดิ่งไว้ครับ ถ้าเกิดว่ามีสาระเกี่ยวกับรถยนต์เป็นวิธีการซ่อมเป็นเทคนิคการซ่อมแปลกๆหรือว่าเป็นการรีวิวเครื่องมือการรีวิวรถยนต์เนี่ยจะหามาลงให้ดูเรื่อยๆนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนคลิปหน้าเจอกันสวัสดีครับ